ในคลิปนี้จะมาอัปเดตกิจกรรมให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นจิงก้านะ จิงก้านี่ก็จะมี week สองเนาะที่จะมาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ มีตัวอะไรจะมาบ้าง Neymar จะมาไหมนะครับ เออ อันนี้ก็จะมีคำตอบมาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่รอ Neymar อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวรอฟังกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ TOTY รางวัลชมเชยนะครับ ก็มี art card ออกมาแล้วนะว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ art card ก็จะค่อนข้างสวยเลยนะ มันจะแตกต่างจาก UTOTY แล้วก็การ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็กิจกรรมรอมาดอนนะครับ มีหลุดมาแล้วนะว่าตัวอะไรจะมาให้เรา draft กันบ้าง มันจะไม่ใช่ตัวกิจเก่าๆมารวมกันนะ จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับทำมากิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยเนาะรอมาดอน แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ Future Star นะครับ มีรายละเอียดหลุดมาว่าจะมีอะไรให้เราเล่นเพิ่มเติมบ้างนะ นอกเหนือจากการ draft นะครับผม ใครอยากรู้รายละเอียดหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at CookieLand หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ กิจกรรมกิงก้าใน week ที่สองเนี่ยที่จะเข้ามาในวันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้นะ ก็จะมี draft สองมาให้เรา draft กันนะครับ draft สองเนี่ยก็จะมีตัว ร้อยสิบเจ็ด เป็นกาก้า การินชา แล้วก็ไมคอนนะครับ ส่วน ร้อยสิบหก เนี่ยก็จะเป็นแอนโทนีวินิซุสจูเนียร์แล้วก็ดานิโลนะครับ แล้วก็มีบล็อกด้วยนะบล็อก week แรกเนี่ยจะเป็นคาร์ลอสบาโตเนาะส่วนบล็อก week สองเนี่ยที่จะเข้ามานะก็จะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็รอกันได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะ draft ใน week ที่สองแล้วก็สุ่มบล็อกใน week ที่สองเนาะก็เตรียม FC Point เตรียมอะไรกันเอาไว้ได้หรือเพชรแดงนะครับผม ส่วนเรื่อง Neymar นะครับ มีหลายๆคนสงสัยว่าพี่แล้วเมื่อไหร่มันจะมา Neymar มันจะมาจริงไหมอะไรไหมนะ คือไอ้เรื่องที่จะมาจริงไหมเนี่ยจริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ อี เอ ได้ลิขสิทธิ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือผมไม่โกหกอยู่แล้วเนาะข้อมูลไหนไม่จริงผมไม่แชร์อยู่แล้วถูกไหมอันนี้คือคอนเซปต์ของช่องผมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย Neymar มาแน่นอนนะ แต่ถามว่ามาเมื่อไหร่ล่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ เออคือไม่จำเป็นว่า spoil ปุ๊บมันจะมาปั๊บนะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน ไอมาเลยอ่ะง่ายๆ ไอมาเนี่ย ผม spoil ไปนานมากแล้วนะครับ ประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วได้เลย แล้วมันเพิ่งจะเข้านะครับเนี่ยเห็นปะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองเนาะไอมา ดังนั้นเนี่ยผมจะสื่อว่าตัวที่ผม spoil ไปนะว่ามันจะมาไม่ได้หมายความว่ามันจะมาทันทีนะครับ คืออาจจะต้องรอหน่อยง่าย ๆ เออแต่มาแน่นอนนะครับ ดังนั้น Neymar เนี่ย มาไหมมาแน่ครับ แต่จะมาเมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับผมยังไงก็รอดูกันอีกทีหนึ่งใครที่สงสัยว่าพี่ spoil แล้วทำไมมันยังไม่เห็นมาเลยก็ตามนี้เลยนะครับผมไปมาดู TOTY รางวัลชมเชยกันนะครับ ตัวที่จะมาเป็นรางวัลชมเชย TOTY เนี่ยมีหลุดออกมาว่าจะมีให้ draft นะ ก็จะมีตัว ร้อยสิบเจ็ด ก็จะเป็นยาเมาโฮลิเซ่แล้วก็มาควินยอนนะครับ ส่วน ร้อยสิบหก ก็จะเป็นเคนแม็กโทมิเนแล้วก็กาเบรียลนะ ส่วนตัวอื่นจะมีตัวอะไรบ้างตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ตัวหลักๆเนี่ยร้อยสิบหก สิบเจ็ดก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วน art card นะครับที่ผมบอกว่าจะไม่เหมือนการ์ด UTOTY แล้วก็การ์ดธรรมดานะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีของการ์ดเนี่ยจะมีชื่อว่าสี violet นะ ก็จะออกสีชมพูม่วงๆแบบนี้เลยนะครับผม อันเนี้ยตามนี้เลยเนาะ ก็สวยใช้ได้นะผมว่า เออเพื่อนๆทุกคนคิดเห็นยังไงนะว่า art card สวยไหมนะครับ ก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ ส่วนตัวผมชอบนะ สวยดีนะครับ ก็ดูแตกต่างดีเอออย่างน้อยก็ไม่เหมือน UTOTY แล้วก็ตัวธรรมดาเนาะส่วนใครที่สงสัยว่าพี่มันจะมีให้ draft อย่างเดียวหรอ มันจะไม่มีให้แลกเหมือน UTY ใช่ไหม เท่าที่มีข้อมูลก็คือ ประมาณว่าบางตัวจะมีให้แลกนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีให้แลกอะประมาณนั้นที่มีข้อมูลตอนนี้นะ แล้วก็จะเข้าวันไหนอะพี่ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ให้เดาเลยนะอาจจะต่อจากไอคอน TY ก็เป็นมาได้นะ ก็คืออาจจะมาอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ อย่างเร็วที่สุดเนาะ หรือไม่ก็เป็น week หน้าประมาณนั้นไม่เกินภายในกิจกรรมนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับรางวัลชมเชย TOTY เนาะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูกิจกรรมรอมฎอนนะครับ ก็จะมีหลุดออกมานะว่าจะมีให้เรา draft กันเป็นตัวอะไรบ้าง นอกเหนือจากการเล่นกิจกรรมเนาะเก็บสะสมเมนูอาหาร แล้วก็รับของฟรีเนี่ยตามที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะไอการ draft เนี่ยก็จะเป็นการ์ดใหม่เลยนะครับทำมากิจนี้โดยเฉพาะไม่ได้เอาการ์ดกิจเก่าๆมายำรวมกันเหมือนปีก่อนๆเนาะรอมฎอน ก็จะเป็นตัว ร้อยสิบหก สิบเจ็ด เลยนะครับ ที่มีหลุดมาเป็น draft Pool A นะครับ ก็จะมีริปเปอรี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับ มีเปเล่กาน่านะร้อยสิบเจ็ดชาโนกูร้อยสิบเจ็ดนะครับเบนเซม่าร้อยสิบหกแล้วก็อัลดาซารีร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเมนดี้ร้อยสิบหกนะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่นับถือศาสนาอิสลามหมดเลยเนาะ อันเนี้ยใน Pool A ก็จะตามนี้เลยนะครับส่วน Pool B Pool C ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะ มันจะมีด้วยแหละ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวอะไรบ้างนะครับผม ใครอยากได้นักเตะคนไหนในกิจกรรมรอมฎอนนะครับ ก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะ เก็บเพชรแดง เก็บ FC Point เอามาสุ่มกันนะครับผมต่อไปมาดูกิจกรรม Future Star นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าจะมีตัวอะไรมาให้ draft กันบ้างเนาะ Future Star ก็จะตามนี้เลยนะ มีฟาเบกัสร้อยสิบเจ็ดนิโก้ร้อยสิบเจ็ดเอสเซวอลร้อยสิบเจ็ดฮุยเซนร้อยสิบหกโมริเอล่าร้อยสิบหกแล้วก็คาวร้อยสิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Pool A เนาะ อันนี้อันนี้ผมพูดไปแล้วนะในคลิปก่อนนะ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ก็มีอัปเดตมาเพิ่มเติมนะว่าจะมีอะไรให้เราเล่นให้เราทำบ้างนะในตัวกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรม Future Star เนี่ย ก็จะมีให้เราพัฒนานักเตะดาวรุ่งนะครับ ก็คือจะมีนักเตะดาวรุ่งนะครับ แจกให้เราทั้งหมด สาม ตัวสาม week นะครับ week แรกจะเป็นกองหน้า week ที่ สอง จะเป็นกองกลาง week ที่ สาม จะเป็นกองหลังนะครับ ในแต่ละ week เนี่ยที่แจกมาเนี่ยก็จะให้เราเอานักเตะคนนั้นอะไปพัฒนาต่อนะครับ โดยการเอาไปทำภารกิจอะไรประมาณนั้นอะแล้วก็รับร่างที่เก่งขึ้นได้เรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ เอออย่างสมมติแจกร้อยเจ็ดมา เราทำภารกิจไปเรื่อยๆครบตามเงื่อนไขก็เอาไปอัปเกรดได้เป็นอาจจะเป็นร้อยสิบอะไรเงี้ยแต่อันนี้ผมสมมุตินะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะวาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยจะประมาณนี้เลยนะในทุกๆสัปดาห์เลยนะทั้งหมดสามสัปดาห์เนาะ draft ก็น่าจะมีมาทั้งสามสัปดาห์เลยแหละผมคิดว่าเพราะกิจกรรมนี้มันชัดเจนแล้วมีสาม week เลยเนาะเอออันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่า draft จะมีตัวอะไรบ้างนะใน week ที่สอง week ที่สามนะครับเออแล้วก็ตัวที่เขาจะแจกนะที่เป็นดาวรุ่งนะก็จะตามนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีสามตัวเนาะมีฟานโกมัสตูโอโนไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะอ่ะแล้วก็นิโกโล พีซิลิกอะอ่ะแล้วก็ลูก้าบูโควิกนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะสำหรับ สาม ตัวที่เขาจะแจกให้เรามาพัฒนากันนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าเก่งอะไรแค่ไหนนะ แต่อายุยังน้อยๆอยู่เลยนะ สิบแปด ปี ยี่สิบแปด ปี สิบแปด ปีเองเนาะก็ส่งว่าชื่อกิจกรรมนะก็คือ Future Star หรือกิจกรรมดาวรุ่งนะครับ แล้วก็มีหลุดมาด้วยนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะมีบล็อกด้วยนะครับ บล็อกเนี่ยก็จะเป็นตัวเชฟเจงโก้นะครับใน week แรก การ์ดนี่ยังไม่ confirm นะว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมเอาของปีก่อนๆมาใส่ให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเนี่ยตามนี้เลยเนาะก็คือเชฟเชงโก้นะครับผม อ่ะก็ใครอยากจะได้ตัวไหนนะ ในกิจกรรม Future Star นะครับ ไม่ว่าจะเป็น draft ไม่ว่าจะเป็นบล็อกก็ เก็บเงินเก็บ FC Point เพชรแดงอะไรเอาไว้นะครับผมเพื่อที่จะมาสุ่มเนาะ อ่ะประมาณนี้เลยนะสำหรับกิจกรรม Future Star นะครับ กิจกรรมอื่นๆก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lunar New Year Cap Legend อะไรเงี้ย เออก็ตามที่ผมพูดให้ฟังไปในคลิปก่อนเลยนะ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ อยากจะไปดู Lunar New Year มีตัวอะไรมาบ้างก็ไปดูกันได้นะในคลิปที่แล้ว ก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิปเอาไว้ให้ตอนท้ายคลิปนี้แล้วกันนะครับผมสามารถกดดูต่อได้เลยเนาะก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมเนาะในเดือนนี้ที่จะ มานะครับเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นรอมาดอนจินก้า week สอง ที โอ ที วาย รางวัลชมเชยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ กว่าครึ่งเลยที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม ถ้ากดติดตามเนี่ยถึงเป้าหมายของผมแน่นอนนะหนึ่งแสนคนนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย